เดี๋ยวเอาห่อกลับบ้าน
นี่ถ้าไปร้านอาหารอย่าไปสั่งว่าเหมือนเดิม
อ๋อได้ได้
ไม่เป็นไร
นะ เขาผัดถั่วงอกมาให้ไม่รู้จะสั่งอะไรบอกเอาเหมือนเดิมก็เอาถั่วงอกมาให้
อ่า ไม่ งั้น เขาทานมาแล้ว
มันต้องยกมาแล้วแม่เขาทาน
แม่
ทานข้าวมาแล้ว
แม่ไม่ต้องเอามา
โอ้ถึงว่า
เก็บเลย อันนี้อ่ะ
ก็ทำไว้ให้เยอะห่อไปกลับ
เอาเนี่ยอันนี้
ห่อได้ไหมแม่ห่อได้ไหม
เอาไปเลยเอาไปเลยนี่ นี่
เฮ้ยกับท้องเนี่ย
โอ้นั่น
ง่าย
นั่นเขาทำไปให้อย่างดีหมู
ทำไว้ให้เยอะ
โอ้โห
แล้วแม่เล็กแม่เปียพ่อเจี๊ยบกินแล้วเหรอข้าว
ร้อนๆ
เรียบร้อยแล้ว
กินกับอะไรอ่ะ
ข้าวที่ผัดมาจากบ้าน
ข้าวผัดที่ผัดมา
ก็ผัดมาคนละกล่อง
เอา
ก็คล้ายๆว่ากินร้อน
พอดีว่า เอ๊ะไม่เห็นมาทีเมื่อกี้
อันนี้ไปเดี๋ยวแป๊บถุงไว้
นั่งกิน
เดี๋ยวไปหาที่ปัดแมงวันอีกเหมือนเดิม
เออ
นี่เดี๋ยวห่อใส่ถุงไว้
ฮะ
แล้วไปกินตอนเย็น
เนี่ย พี่เจี๊ยบเขาพูดใส่จะออกจากกล้องวงจรมาเหรอ
ใช่
อะ
นี่
อ๋อ
ฮัลโหล
ไม่ท้อง
อ้าวไม่เห็นเขาพูดตอบกลับแล้วอ่ะ
โอ้ทำมาได้เยอะเลยนน
จ้า
เอาเยอะแยะเลยก็ทำไว้
แม่เปียนะ
โอ้ยแม่ทำไว้เยอะมาก
โอ้นั่น
สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับ
ทำอะไรอ่ะทำอะไร
หน้าไปหน่อย
นอนไปยังลุงเจี๊ยบ นอนไปยัง
ฮะ
นอนไปยัง
ไม่ได้นอน
ขับไปเรื่อย
หนูทานอีกเลยลูก
โอ้โห
ไว้ลุงเจี๊ยบต้องนอนพัก
แล้วแม่กินแล้วยังอ่ะ
กินแล้วกินข้าวจากบ้าน
โอ้โห
กินข้าวผัดไปแล้วแต่จะกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เช้า
ปล่อยลุงเปียนั่งเหงาเหงาให้ปั่นแมงวัน
ขับมา เช้าขับมา
เออตาย
นี่ก็ผัดก๋วยเตี๋ยวไว้ให้เนี่ย
เล็กแง่ถามมา
เออ
เหงาที่ไหนคนมาตั้งเยอะ
ผัดก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ตอนแรกก็เหงา
อร่อย
เฮ้
เหรอ
เช้าขับมาไปเล็กแง่ถามบอกเอ้เมื่อกี้เสียง
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ใครโกนวะอ้าว
ตรวจเรียบร้อยแล้วตรวจ DNA เรียบร้อยแล้ว
โกนก็เป็นเรื่องเลย
ขอบคุณจ้า ก่อนอ่ะให้พี่น้ำผึ้ง
โอ้แสดงว่าเขาแอบ
พี่พึ่งยังไม่ต้องรีบพี่พึ่งคุยกับน้องเต้ยหน่อยสิเป็นยังไง
ไปกิน
ว่า
มั่งเดี๋ยวจัดการโอ้ย ดึงของเขาก็ไม่ได้ด้วย คุยกับน้องเต้ยก่อน
เป็นตาแซบ
คุยกับน้องเต้ยหน่อย
เกือบไม่ได้ตรวจ DNA แล้วใช่ไหม เราอะ
คุยกับน้องเต้ยก่อน
คนนี้เขาจะกินแม่จะกินก่อนใช่ไหม
คุยก่อนคุยก่อน
ทำไมเหรอ
คุยก่อนมาคุยก่อนมา
คุยอะไรก็ได้มาน้องนั่งก่อนมา
คุยก่อนให้
คุยก่อน
ได้เลย
คุยเลย
คุยเลยเดี๋ยวน้าปัดให้น้ากินเดียวหมด
นี่ ไหนถามหน่อยตั้งแต่หลังเจอน้ำผึ้งเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้างได้คุยกับลูกกับหลานบ้างหรือยัง
ชีวิตน้าดีขึ้น
จริงเปล่า
สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นนะ อ๋อได้คุยอะไรกันแล้วบ้าง
เหนื่อยไหมลูก
คุยหลายเรื่อง
เหรอ เรื่องอะไรบ้าง
น้ำผึ้งคุยเก่ง
ก็ถาม
น้ำผึ้งคุยเก่ง
คุยหลายเรื่อง
ชีวิตมาตั้งแต่ไหนนานมาแล้วเนอะเนาะ
นี่เป็นไงบ้างแม่ลูกได้สานสัมพันธ์กันบ้างหรือยังเนี่ยเจอแม่เจอลูกเนี่ยฮะ
ก็คุยนะ
ก็คุยนะ
แต่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรไง
คุยอะไรกันล่ะปกติอ่ะ
ก็ถามตามปกติอะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คุยตามภาษาบ้านนอก
ไอ้ยอง
ภาษาบ้านนอกเหรอ อ๋อ
ออกมานี่
คุยทุกเรื่องที่น้ำผึ้งคุย
คุยกันภาษาบ้านนอก
จ้ะ
มาหาลูกกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ
คุยนู่นคุยนี่ให้ฟัง
เขาเนี่ยคุยเก่งนะว่าไปเออแต่แม่จะคุยไม่ค่อย
เหรอ ได้ข่าวว่าคุยเก่งเหรอฮะคุณ
เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟัง
เขาฉลาดนะฉลาดกว่าแม่นะ
เหรอ โอ้โห
แม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แม่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวก็โดนมานี่มา
หาง
มันไม่รู้เรื่องเลยท้องมันดื้อ
ไม้มาต้องเอาไม้มา
วีนหมาไปด้วยค่ะลูกเพจ
นั่งได้ใช่ไหมเนี่ย
นั่งได้
นั่งไม่ได้อย่างเงี้ยหงายท้องเลย
จับแล้วล่ามโซ่ที
<laughs>
นั่งได้ใช่ไหมนอนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้อง
ประมาณนี้ เมื่อเช้าทำไมนะเกือบไม่ได้ตรวจ DNA แล้ว
อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องลุก
ทำไม
ทำไม <laughs> เป็นไรเป็นไร
เมื่อเช้าอ่ะคุณหมอเขาบอกว่าเนี่ยไอ้เจ้าหน้าที่นิติ
มานี่มา
เอาอย่ากำเตอะเอาอย่ากำเตอะ <laughs> ตีมาก่อน
โดนล่ามเลย
นั่นโดนเลย
เออน่ะ
ตัวป่วนค่ะลูกเพจ ป๊าบกลเขาแค่กำหนึ่งฮะ เมื่อเช้า
ไปไม่ได้แล้ว
หือสมน้ำหน้า สมน้ำหน้ามากวนเขาดีนัก ปัดกำเหนียเสียเหตุเลยเนาะเอาอย่ากำเตอะ
มาดูหน้าหันมา
ชอบอยู่
ตอนแรกปลัดหัวหน้าปกครองใช่ไหมเขาบอกว่า ประมาณคู่หนึ่ง5,000 กว่าบาทจบ แล้วตอนนั้นก็เครียดกันเลย 5,000 กว่าบาทนี่ไม่รู้จะเอาตังค์จากที่ไหนมาก็เลยแม่อะไรนะ <laughs> ลืมชื่ออีกละ
แม่หนม
แม่หนมบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้เองอยากให้ลูกอยากให้หลานให้น้อง ได้มีบัตรประชาชนสักทีนะครับจัดการให้เอง 5,000 กว่าบาท พอเตรียมตังไปให้ 5,000 กว่าบาทปุ๊บไปถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์บอกว่า โอ้คนละ5,050 บาทนะคะตายห่าละทำยังไงดี โทรหาอีกทีนึงแม่เล็กก็โทรหาผัว <laughs> ทำยังไงดี ปรากฏว่าทางนี้ก็ได้ 5,000 บาทได้จากใครนะลูก
ได้ลูกกับลูกสาวเขาคนละ2,000ออก
ได้ลูกสาวคนละ 2,000 แล้วก็มีน้าเล็กออกให้ด้วยใช่ไหมอีก 1,000 กว่าบาทก็เป็น5 บาททางฝั่งแม่ แล้ว
ฝั่งนี้ก็ยายเล็กก็ออกช่วย 2,000 คือกันเนี่ย
ฝั่งนี้ ก็มีเงินของตัวเองด้วยมีเงินของตัวเอง 2,000 แล้วก็มีเงินของทางแม่ด้วยอีก 3,050 บาทนะ
3,500สิ
ไม
น้องน้ำผึ้ง่เขาออกให้
มัน 3,050เดี๋ยวผมโอนคืนพี่เจี๊ยบสิ
3,050 โอนคืนพี่เจี๊ยบไปละใช่
ก็ให้เข้าไป
น้อง น้องน้ำ
น้อง
3,500
ผึ้งเขาโอนมา
สาวน้ำผึ้งเขาออกให้แม่เขาคนละ 2,000
ไปหัวหมุนกันอยู่ที่โรงพยาบาลครับลูกเพจสุดท้ายก็ได้ตรวจ DNA และ
น้าออกแค่ 1,000 กว่าบาท
เขาบอกว่าผลน่าจะออก
แต่แรกเขาว่าไม่มีตังค์
ช่วง เดือน
มา
มกราเลยเนาะ2 เดือน ตัวเขาทำอะไรบ้างตรวจ DNA นะ
ก็เจาะเลือดเฉย
เจาะเลือดเฉยๆเหรอ แค่นั้นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อเขาทำอะไรพี่พึ่งบ้าง
แค่เจาะเลือด
เจาะเลือดเฉยๆเหรอเขาไม่ได้เอาฟันไปด้วยเหรอ อ๋อไม่ได้
ตอนแรกคิดว่าเขาจะ
ทีแรกก็นึกว่า
ขูดเอาเนื้อเอาอะไรเราไปงั้นน่ะตอนแรกอะ
โอ้ยตายตายตาย
อันนั้น
แบบนั้น
ใครบอกมา
แล้วก็นึกแบบ
สงสัยจะเป็น
แล้วใจคอไม่ดีมันเลย
คน ที่เขาอย่างนั้นน่ะคงเป็น
<laughs>
อ่ะห่อ
คนที่เสีย
ตักใส่เลย
เลยเนี่ย
ชีวิตแล้วไง
ใส่เลย
โอ้ไม่รู้สินะ
ไม่คิดนะ
ตักใส่เลย
เออ
ลูกตักให้น้านั่งไม่ถนัด
ตอนแรกเอาเส้นผมหรือ
ตักให้
อย่างเราเขาก็เอาเลือดไป
ว่าตัดเล็บแล้วก็ขูดเอาเนื้อ
โอ้ตายตายตาย
ส่วนมือว่าเงี้ย
ตาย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 
บอกโอ้พูดกับลูกสาวบอก แม่ ดูไม่ได้นึกว่าขูดเนื้อ
<laughs> นี่แล้วกลัวไหมตอนแรกอะกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยเหรอ
ชินแล้วก็หมอ
อ๋อชินแล้วกับหมอ แล้วเขา
เจาะเลือดนี่มันธรรมดา
ข้างไหนนะแกะออกก็เหรอที่เขาเจาะอ่ะ
แบบว่าตัดเนื้ออะไรเงี้ยเนาะ ออกแล้ว
อ๋อโอ้
แกะออกแล้วโอ้โห
อันนี้เจาะไม่ได้มันเจาะหลังมือเลยบวมมัน
นี่เขาไปตรวจ DNA กันมาแล้วนะแม่ลูกนะครับลูกเพจ เรียบร้อยแล้วก็สานสัมพันธ์กันดีนะไปมาหาสู่กันแค่เรื่องทำบัตรประชาชนไปตรวจ DNA ก็เท่าไหร่ละมาหากันกี่รอบแล้วเนี่ย80รอบแล้วมั้ง นี่สนิทกับแม่หรือยังพี่น้ำผึ้ง อ่ะสนิทกับแม่หรือยัง
สนิทกับใคร
ยังไม่สนิท
ยังไม่สนิทเหรอแล้วทำไงถึงจะสนิทอ่ะ
ต้องมานอนสัก3
อ่ะ
คืน
เออต้องมานอนสัก3คืนเนาะ
ข้าวกินหรือเปล่าจะมานอนสักเดือนหนึ่งดีกว่า
ต้องมานอนสัก
ปกติเขาพูดเก่งนะครับลูกเพจพี่น้ำผึ้งอ่ะ
มาได้เลย
แต่พอเจอกล้องแล้วเงียบ
มาอยู่สักเดือนหนึ่งดีกว่านะ
เขิน เนี่ยนั่งรถจากนี่ไปโรงพยาบาลประมาณชั่วโมงเนี่ยคุยไม่รู้กี่ร้อยเรื่องใช่ไหมปกติเราอะคุยเก่งนะ
ได้
ตอนนี้ก็อย่างเงี้ยเนาะพอมันนอนจริงๆอ้าว
เออ
เฮ้ยทำไมไม่ไปสักที
โอ้
หลายวัน
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเลยเพราะว่าญาติฉันมาอยู่เนี่ยฉันให้มาอยู่มีห้องเช่าอยู่กันได้ มีไปอยู่อะไร ก็ไม่มี
นั่นแหละประมาณนี้มาอัปเดตให้ลูกเพจ
มีบุญนะเนี่ย ช่วย
บอกว่า
ฟัง
คนไป
พึ่ง
เยอะ
แม่เรียกพ่อไปเลย
ทำอะไรก็สมหวัง
โอ้พ่อ
จ้า
ทุกอย่าง สมหวังกันทุกคนเลย
ครับ
นี่ขยี้มือหนูออกเดี๋ยวจับมือ
นะ
ออกเงี้ย
แม่ถูกหวยด้วยไงน่ะเห็นไหมเลขรถแม่น่ะ
เอาสามตัวตรงอ๋อ
รายงานข่าวลูกเพจนะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมากแม่ลูกเขาก็สานสัมพันธ์กันไปนะขั้นตอนหลังจากนี้จนกว่าพี่น้ำผึ้งจะได้บัตรประชาชนก็คือตรวจ DNA เสร็จแล้วนะตั้งใจฟังนะแล้วก็รอผลอีก2 เดือน 2 เดือนแล้วปุ๊บทางโรงพยาบาลมหาราชน่ะเขาจะส่งผล DNA มาที่อำเภอจตุรัส แล้วปลัดเพียงนะปลัดที่สัมภาษณ์พี่วันนั้นน่ะเขาก็จะโทรมาหาเต้ย ผล DNA ออกแล้วประมาณต้นปีหน้า พอผล DNA ออกแล้ว เขาก็จะปลัดนั่นน่ะก็จะส่งเรื่อง หานายอำเภอ พอนายอำเภอเซ็นแล้วปุ๊บปึ้ง พี่น้ำผึ้งก็ไปถ่ายบัตรได้เลย คิดว่าน่าจะได้เป็นของขวัญปีใหม่ นะปีใหม่ 2567
วิ่งไปแถวนี้เอ้ยดีใจกูเป็นคนแล้ว
เหรอ
คน กูเป็นคน
เป็นคนขาย
จริงปะเนี่ย
เลยนะ
เป็นคนไทย
แม่แกบอก หมายถึงเฉย
อ๋อหมายถึง
หมายถึงไงรู้เห็นไหมล่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงเนี่ยจะมีบัตรแล้วเนี่ย
ดีใจไหม
ตอนแรกฉันยิบไปทำให้เป็นคน
ดีใจ
ดีใจนะ
ต่างด้าวเลยเนาะ
อ๋อ
ทีนี้จะฝากเงินฝากอะไรก็ฝากได้แล้วมีบัตร
ใช่ใช่ใช่จะมีชื่ออะไรนะถ้ามีบัตรประชาชนแล้วตัวเองจะชื่ออะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้
อ้าว
อ้าว
เขาก็เอาน้ำผึ้งอ่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะชื่ออะไรที่บอกไปอ่ะ
ว่างั้นนะ บางอ่อนไง
น้ำผึ้งอะไรนะ
บางอ่อนเหรอ
เกษาพร
น้ำผึ้งเกศพร
นี่ถ้ามีบัตรประชาชนแล้วตัวเองอ่ะจะชื่อนางสาวน้ำผึ้งเกษาพร นะก็ชื่อตั้งแต่เกิดนั่นแหละชื่อตั้งแต่เกิดจริงๆของพี่นั่นแหละ แล้วตอนนี้ตัวเองชื่ออะไร เอางงอีกงงอีก
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี้ย
น้องเล็ก
แล้วก็ถามมันบอก
ชื่อเล่นชื่อเล็ก
ชื่อเล่นชื่อเล็กเยี่ยมเลยชื่อจริงล่ะ
เล็กมาตั้งแต่ไหนเลย
ชื่อจริงชื่ออะไร
น้ำผึ้งเกษาพร
<laughs> งงงงง
แกบอกถามหลายชื่อ
ดันเป็นชื่อเดียวกับนายกันที
ตอนนี้ชื่อเล็กบางออนโตสารเดชใช่ไหม อ้าวงงอ๋อจำไม่ได้อ๋อโอเคก็เขาก็เรียกพี่เล็กพี่เล็กไงใช่ไหม
จำไม่ได้
แต่จะเล็ก
โอเคโอเค นะครับมา
แม่ชื่ออะไรอ่ะ
<coughs> อายา
ชื่อจริงที่เขาบอกอะชื่ออะไร ภาษีเกษาพร
นามสกุลเดียวกันภาษีเกษาแกก็จะงงๆหน่อยเนาะ <laughs> งงๆนะ แล้วน้านะน้าชื่ออะไรนะคนนั้นน่ะ
น้าเล็ก
นายยาคนโน้นน่ะ
แล้วลุงอ่ะลุงอ่ะ
น้าเจี๊ยบ
คนนี่ สุดยอดเลย
บอกว่าให้เป็นพ่อบอกโหพ่อไม่แก่ยัง
ไปมาหาสู่ <laughs> ไปมาหาสู่กันจน
เขาส่งเนาะ
อย่างน้อยก็จำชื่อกันได้แล้วนะครับอ่ะช่วงเวลาหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ให้ทั้งคู่สานสัมพันธ์กันต่อไปนะมาอัปเดตให้ลูกเพจประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันละแล้วก็เดี๋ยวรอผล
ไปเล็กก็มาบ่อย ตัก
DNA ออกแล้วเดี๋ยวมาทำบัตรให้พี่น้ำผึ้งเต้ยก็จะอัปเดตให้ลูกเพจเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณมากๆขอให้สมหวังทุกคนนะจ๊ะทำอะไรขอให้สมหัวังทุกประการนะจ๊ะ
ยินดีมากๆจ้า ขอบคุณคร บ บ๊ายบายลูกเพจหน่อยเร็วจ้า บ๊ายบาย
ยิ้มด้วยยิ้มหวานหน่อย เย้
บ๊ายบายลูกเพจหน่อยเร็ว
บ๊ายบายสองมือเลย
บ๊ายบายสองเพจเลยโอเค
ครับ